มากินไข่หมึกกระดองย่าง กับผักสดๆ รอบสวนกันครับ นี่น่ากินไหมทุกคน โอ้โหย ไข่หมึกกระดองย่าง กับผักไอ้ตู่ มาทุกคน โอ้โห ดูฮะ โอ้ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน ทุกคนดู อื้อหือ เอาหนักๆ เต็มเครื่องอย่างเงี้ย มา อื้อหือ สมัครเลย <laughs> ฉุนมาก อื้อหือ รสชาติดีมากทุกคน อ่ะ อื้อหือ เข้ากัน หอม ไข่หมึกกระดองย่าง กับยอดผักชะอม สดๆ มาทุกคน เยิ้มๆ อ่ะ ชน นี่ <laughs> อื้อหือ อร่อยมาก ต้องอัดน้ำจิ้มอย่างงี้แบบซีฟู้ดรสเด็ด อื้อหือ อื้อหือ หนามตำปาก <laughs> ไข่หมึกกระดองย่าง กับหมากแข้งสดๆ มาทุกคน อันนี้เดี๋ยวผมจะรูดเลย อื้อหือ รูดลงให้หมด แบบว่าซดเลยแล้วกัน โอ้โห ดู เต็มปาก อื้อหือ อร่อย อื้อหือ เหลืออันนึง ไข่หมึกกระดองย่าง กับมะเขือเปราะ มา อื้อหือ น้ำจิ้มแบบจี๊ดจ๊าดมาก โอ้โห รูดเลย เยิ้มๆ เลย อื้อหือ ทุกคน เราลืมกินกระเทียม <laughs> มา อื้อหือ เต็มปาก อื้อหือ อื้อหือ มา อื้อหือ เต็มเครื่อง